สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาพบกันใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ในแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ และก็ในช่อง YouTube นะครับ Krunan Channel วันนี้กับผมครูอภินันท์ดำสีใหม่นะครับ ก็มาพบกับท่านผู้ชมในการไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะนำหนังสือนะครับการสอนของชั้นป .สี่ นะครับมามาสอนนะครับให้กับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ และก็นักเรียนนะครับที่สนใจ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชั้นป .สี่ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้อยู่นะครับ โอเคครับมาเจอในบทเรียนกันเลยนะครับวันนี้คำสั่งใน episode ที่ เจ็ดสิบห้า นี้นะครับ บอกว่า look and read quickly match the heading to the paragraphs ครับ look แปลว่าดูนะครับ and แปลว่าและและนะครับ read แปลว่าอ่าน quickly อย่างรวดเร็ว match แปลว่าจับคู่นะครับ the heading ก็คือหัวเรื่อง to ต่อนะครับ the paragraph เนื้อเรื่องในแต่ละย่อหน้านะครับว่าควรใช้เนื้อเรื่องชื่อหัวเรื่องว่าอะไรนะครับ หัวเรื่องที่เขาให้มาก็คือ safety นะครับ safety เราอ่านเรื่องนั้นๆแล้ว เรื่องไหนที่จะควรตั้งชื่อว่า safety นะครับ safety ก็แปลว่าปลอดภัย แล้วไปอ่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วตั้งชื่อหัวเรื่องให้ว่า general information นะครับ general นะครับ แปลว่าทั่วไป information แปลว่าข้อมูลนะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับสามเนื้อเรื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า bike tracks นะครับ bike track แปลว่าลู่ปั่นจักรยานนะครับ track แปลว่าลู่นะครับ ลู่วิ่งหรือลู่ปั่น ส่วน bike ก็คือจักรยาน เพราะฉะนั้นในที่นี้คือลู่ปั่นจักรยาน Welcome to Middleton Woods นะครับ ก็คือยินดีต้อนรับสู่เมือง Middleton Woods นะครับอ่านี่คุณครูลอกมาจากหนังสือเลยนะครับนะ ก็คือเนื้อเรื่องเขียนไว้อย่างนี้ หัวเรื่องที่หนึ่งนะครับ เราอ่านให้เสร็จแล้วค่อยไปตั้งชื่อหัวเรื่องกันนะครับ ให้มันแมทกันเมื่อกี้นะครับที่ว่าเรื่องความปลอดภัย เรื่องความรู้ข้อมูลทั่วไปนะครับ แล้วก็เรื่องลู่วิ่งลู่ปั่นจักรยานนะครับ เรื่องที่หนึ่งนี้เขาบอกว่า red track นะครับ red track ในที่นี้ก็คือ track เมื่อกี้แปลลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งสีแดงนะครับ ใช้ระยะทางนะครับ สิบ กิโลเมตร เป็นระยะทางที่ยากที่สุดนะครับ difficult This track ก็คือลู่วิ่งนี้นะครับ is for สำหรับ มีไว้สำหรับนะครับ is คือนะครับ is แปลเป็นอยู่คือ คือสำหรับ off road bike only off road bike ก็คล้ายๆกับรถ off road ทั่วไปนะครับ แต่เป็น off road ของจักรยาน off road ของรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ก็คือรถวิบากนั่นเองนะครับนะ only เท่านั้น เพียงเท่านั้น ก็แปลว่านะครับ ลู่สีแดงนะครับ มีระยะทางความยาว สิบ กิโลเมตร เป็นลู่วิ่งที่ยาก เพราะเป็นลู่วิ่งหรือว่าลู่ปั่นจักรยานนะครับ ที่ยากมาก เพราะลู่นี้มีไว้สำหรับจักรยานออฟโรดเท่านั้นนะครับ นี่คือคำแปลของของศัพท์นี้นะครับ ส่วนลู่น้ำเงินนะครับนะ เขียนอธิบายไว้ยาวนิดหนึ่ง บอกว่า blue track six kilometers นะครับ not too difficult นะครับ This track is for all types of bike นะครับ but you need to be fit. You need to cycle นะครับ up and down hills, so check your brakes before you start. แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่านะครับลู่วิ่งสีน้ำเงินนะครับ มีระยะทาง หก กิโลเมตร เป็นลู่วิ่งที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ not too difficult difficult แปลว่ายาก too แปลว่าเหลือเกิน not แปลว่าไม่นะครับ ก็คือไม่ยากเท่าไหร่ This track นะครับลู่วิ่งนี้ is เป็นอยู่คือนะครับ คือ for เพื่อ all type of bike type แปลว่าชนิดชนิดนะครับ types of bike จักรยานลู่วิ่งนี้สำหรับจักรยานทั่วไปทั้งหมดนะครับสำหรับจักรยานทั่วไปทั่วๆไปทั้งหมด คือสำหรับจักรยานหลาย ๆ ชนิดหวานเถอะ But you need to be fit แต่นะครับ you คุณ need to แปลว่าต้องนะครับ เหมือนกับ have to นั่นแหละ need to ต้อง be fit fit เป็นการ adjective นะครับ ต้องมี verb to be เข้ามาคือคำว่า be fit ในที่นี้ก็ภาษาไทยก็นำมาใช้อยู่นะครับ เช่นนะครับ สิ่งนี้นะครับมันฟิตกันกับสิ่งนั้นคือสามารถที่จะใส่กันได้พอดีพอเหมาะพอเจาะ คือฟิตแต่ในที่นี้ คือรูปร่างฟิตรูปร่างฟิตก็คือรูปร่าง fit and firm ก็คือรูปร่างแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะแปลว่าสมบูรณ์ก็ได้นะครับฟิตในที่นี้คือสมบูรณ์เหมาะสมนะ แต่ร่างกายคุณต้องสมบูรณ์ในที่นี้คือต้อง อ่าต้องซ้อมมาเป็นอย่างดีว่าเถอะคำว่าสมบูรณ์ในที่ไม่ได้ว่วนท้วนอะไรไม่ไม่เกี่ยวกันนะ <laughs> นะครับ You need to cycle นะครับ คุณต้อง cycle นะครับก็คือปั่นนะครับ cycle up and down ก็คือปั่น ขึ้นภูเขาและลงจากภูเขา เพราะฉะนั้นร่างกายต้อง fit and firm นะครับนะ ต้องแข็งแรงมากๆนะครับต้องปั่นขึ้นและลงภูเขา เขาเรียกลู่วิ่งแบบนี้ว่าลู่น้ำเงินนะครับ so ดังนั้นนะครับแปลว่าดังนั้นเช็คก็แปลเหมือนภาษาไทยทับศัพท์นะครับเช็คก็คือเช็คหรือว่าตรวจสอบนะครับ your brake นะครับเบรกตัวนี้คือเป็นคำนามนะครับแปลว่าเบรกเบรกของรถนะครับ แต่ถ้าเบรกเป็นคำกริยานะครับไม่ได้เขียนอย่างนี้นะครับ ต้อง B R E A K นะครับ อันนั้นคือเป็นคำกริยาแต่ brake ตัวนี้เป็นคำนามนะครับก็คือเบรกนั่นเองเบรกของรถคุณต้องเช็คเบรกรถจักรยาน before ก่อน you start ก่อนที่คุณจะเริ่มปั่นนะครับ ก่อนที่คุณจะเริ่มก็คือเริ่มปั่นจักรยานนั่นเอง นี่คือคำแปลนะครับ โอเคนะอันนี้คือลู่ น้ำเงิน เราไปอีกลู่หนึ่งครับ ทีนี้เป็นลู่สีม่วงนะครับ purple track ลู่สีม่วงนะครับมีระยะทางสี่กิโลเมตรเป็นลู่ที่ง่ายนะครับ easy นะครับขึ้นมา easy เฉยๆเลยนะครับก็เป็นที่อธิบายว่าลู่นี้ง่ายมากนะครับ This track ลู่นี้ is for everyone สำหรับทุกคนเลยนะครับ It is suitable นะครับ for families It is มันเหมาะนะครับสุด suitable นะครับแปลว่าเหมาะนะครับ for สำหรับนะครับ families ก็คือครอบครัวนะครับทุกๆคนในครอบครัว and young children แล้วก็เด็กหนุ่มๆเด็กเล็กๆนะครับหนุ่มๆในที่นี่คือเด็ก เด็กวัยรุ่นนะครับนะ Remember นะครับ this simple rules to keep you and other people safe เรื่องเมื่อกี้จบไปแล้วนะครับ จบไปแล้วคุณครูก็ ไม่ได้เฉลยให้นะครับว่าเป็นหัวเรื่องเกี่ยวกับอะไร นะ นะครับ ให้นักเรียนเลือกตอบเอาเองนะครับ ระหว่าง safety นะครับ general information แล้วก็ bike tracks นะครับ ว่าเป็นหัวเรื่องอะไรก็คงจะเดาไม่ยากนะครับนะ อันนี้มาหัวเรื่องที่สองนะครับนะ เนื้อเรื่องบอกว่า remember these simple rules นะครับ to keep you and other people safe. Remember แปลว่าจำนะครับ this แปลว่าเหล่านี้ simple แปลว่าง่ายๆนะครับ rule แปลว่ากฎเกณฑ์กฎ กฎคำสั่งต่างๆ ก็เลยแปลว่า ควรที่จะจำกฎง่ายๆ กฎพื้นฐานเหล่านี้นะครับ simple แปลว่าพื้นฐานก็ได้นะครับ to keep you เพื่อที่จะให้คุณนะครับ นะอย่าแปลว่าเก็บรักษาคุณนะครับ keep แปลว่าเก็บรักษาแต่เวลาแปลอย่าอย่าแปลว่าเพื่อเก็บรักษาคุณแต่ว่าเพื่อให้คุณนะครับและ คนอื่นๆนะครับ other people other และอื่นๆ safe ก็คือเพื่อให้คุณนั้นปลอดภัยนะครับ keep safe ในที่นี้ก็คือ safe เป็นคำ adjective นะครับ ต้องใช้คู่กับ verb to be หรือใช้คู่กับ helping verb นะครับ ก็คือคำที่มาช่วย keep ตัวนี้เป็นกริยาช่วยนะครับ เป็น helping verb มาช่วย นะครับ เวลาแปลไม่ต้องแปล ไม่ต้องแปลความหมายนะครับนะ ก็เลย keep safe นั่นเอง โอเคครับ ให้จำกฎเหล่านี้เพราะมันจะทำให้คุณและคนอื่นๆปลอดภัยนะครับ กฎข้อที่หนึ่ง always wear a helmet when you cycle ครับ always wear a helmet when you cycle แปลว่าอะไรครับนักเรียน always แปลว่าสม่ำเสมอ wear แปลว่าสวมใส่ a helmet แปลว่าหมวกกันน็อกหนึ่งใบ when แปลว่าเมื่อ you แปลว่าคุณ cycle แปลว่าปั่นจักรยาน ก็แปลว่า คุณควรสวมหมวกกันน็อกนะครับ สม่ำเสมอเมื่อปั่นจักรยานนะครับ นี่คือกฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่สอง stay on the correct track follow the arrows on the signs Stay on the correct track. Follow the arrows on the signs. Stay on แปลว่าพักอยู่บนนะครับ The correct track track แปลว่าลู่ลู่วิ่ง ลู่ปั่น correct ที่ถูกต้อง Follow ปฏิบัติตาม the arrow ลูกศร on บน the sign สัญลักษณ์ ก็เลยแปลว่าให้ปั่นจักรยานบนลู่ที่ถูกต้อง โดยการปฏิบัติตามลูกศรที่บอกไว้บนสัญลักษณ์ ปฏิบัติตามลูกศรที่เขียนสัญลักษณ์เอาไว้วันเถอะนะครับ arrow เติม s ก็คือลูกศรหลาย ๆ หลาย ๆ อันนะครับ หลาย ๆ ป้าย สัญลักษณ์ sign ก็เติม s ก็คือหลาย ๆ ป้ายนั่นเอง sign ในนี้แปลว่าป้ายก็ได้นะครับ ให้ปั่นอยู่บนลู่ที่ถูกต้อง และก็ให้ปั่นตามลูกศรที่บอกสัญลักษณ์ไว้ หรือตามที่ป้ายได้บอกไว้นะครับ นี่คือกฎข้อที่สองกฎข้อที่สามนะครับ Children under twelve must cycle with an adult. Children under twelve must cycle with an adult. Children แปลว่าเด็กๆเป็นพหูพจน์นะครับ หลายๆคน under ต่ำกว่า twelve อายุ สิบสอง ปี must ต้อง cycle ปั่น with กับ an adult ผู้ใหญ่ ก็เลยแปลว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ขวบนะครับ ต้องปั่นร่วมกับผู้ใหญ่นะครับ พร้อมกับผู้ใหญ่ ข้อที่สี่นะครับ Don't forget to carry water bottle when the weather is hot. Don't forget to carry water uh, don't forget to นะครับ to carry water bottle when the weather is hot ก็คืออย่าลืมนะครับ Don't forget อย่าลืม to carry เพื่อที่จะนำมาหรือว่าถือไปนะครับ water bottle ก็คือขวดน้ำอย่าลืมพกขวดน้ำมาด้วย when เมื่อ the weather สภาพอากาศ is hot สภาพอากาศร้อนนะครับ ก็หิวน้ำกระหายน้ำอย่าลืมนำขวดน้ำมาด้วยนะครับ จบนะครับเนื้อเรื่องที่สองเนื้อเรื่องที่สองควรตั้งชื่อเนื้อเรื่องว่าอะไรดีครับ Safety หรือว่า General Information หรือว่า Bike Track นะก็น่าจะ Safety นะครับนะ Safety เรื่องแรกก็น่าจะเรื่อง Bike Track ก็คือลู่วิ่ง ลู่ปั่นจักรยาน ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องนะครับ General Information นะครับ ก็คือเรื่องข้อมูลทั่วๆไป Car park opening times ก็คือ car park แปลว่านะครับลานจอดรถนะครับ ไม่ได้แปลว่าสวนสาธารณะแล้วนะครับ park ตัวนี้ ลานจอดรถ opening web times ก็คือเวลาเปิดให้บริการนะครับ เวลาทำการของลานจอดรถนั่นเอง First May นะครับ แล้วก็ขีดนะครับ thirty Sept Sept eight นะครับ จุดนะครับ three zero เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ขีดนะ dash นะครับ ขีดในภาษาอังกฤษ dash six point zero อ่า three zero พี เอ็ม ก็เลยแปลอย่างนี้นะครับ วันที่หนึ่งของเดือนเมษก็คือเดือนเมอ่าพฤษภาคม จนถึงวันที่ สามสิบ ของเดือนกันยายนนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึงนะครับ หกจุดสามศูนย์ นี่ก็คือ พี เอ็ม นะครับ พี เอ็ม นั่นก็คือช่วงบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือหกโมงนี่ก็คือ สิบแปดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าคุณครูจะพิมพ์ผิดหรือเปล่านะครับ หกโมงนี่ สิบแปด นะครับ ไม่ใช่ สิบสี่ นะครับ โทษทีนะครับนะ แปดโมงครึ่งถึงนะครับ สิบแปด สิบแปดครึ่งนะครับ ถึงหกโมงเอ้ยโทษทีครับ เดี๋ยวกลับไป กลับไปก่อนนิดหนึ่งนะครับ สไลด์ที่เจ็ดเดี๋ยวกลับไปใหม่นะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวคลิกคำแปลมาเลยตรงนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น สิบแปดจุดสามศูนย์ แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับ ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เวลาตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ห้า พี เอ็ม เนี่ย ห้าโมงเย็น แล้วก็ the car park is closed on Mondays นะครับ เป็น passive voice นะครับ ประธานบวก verb to be นะครับ บวก verb ช่องสาม ก็แปลว่าลานจอดรถจะถูกปิดนะครับ ในวันจันทร์ ก็เลยแปลว่าลานจอดรถจะปิดให้บริการเฉพาะวันจันทร์นะครับ โอเคนะครับ แก้ไขเวลาตรงนี้นิดเดียวครับ หกจุดสามศูนย์ นี่ก็คือ สิบแปดจุดสามศูนย์ นั่นเองนะครับ โอเคนะ ไปต่อครับ The toilet are next to the car park. The toilets are next to the car park. ก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องส้วมนั้นอยู่ถัดไปจาก ลานจอดรถนะครับ The toilets ก็คือห้องน้ำห้องส้วมนะครับ are นะครับ อยู่นะครับ เป็นอยู่คือแปลว่าอยู่ next to แปลว่าถัดไปจากนะครับ ถัดไปจาก the car park ก็คือลานจอดรถนั่นเอง There is a picnic area on the blue track near the pond. Please put your rubbish in the bins when you leave. No fire. There is แปลว่ามีนะครับ a picnic area ก็คือพื้นที่ area แปลว่าพื้นที่ a picnic ก็คือสำหรับไว้ให้ให้ทำปิกนิกกันนะครับ ให้นำปิกนิกมามามาบริการได้ตรงนี้นะครับ พื้นที่นี้ไว้สำหรับการปิกนิกนะครับ คือนำอาหารมารับประทาน มาปูเสื่อนั่งรับประทานอย่างโน้นอย่างนี้กันนะครับ On the blue track ก็คือในลู่วิ่งน้ำเงินนะครับ มีพื้นที่นี้มีมีไว้สำหรับปิกนิกนะครับ Near the pond pond ตัวนี้ก็คือ swimming pool นั่นเอง ก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองนะครับ ใกล้กับสระว่ายน้ำ Please put your rubbish in the bin นะครับ โปรดนะครับ please แปลโปรด put แปลว่านำ your rubbish ก็คือขยะของคุณ in the bin bin ก็คือถังขยะ ให้ทิ้งขยะลงในถังขยะ when you leave เมื่อคุณเดินจากไปนะครับ ก็คือเมื่อคุณจากมาแล้วนะครับ อย่าทิ้งขยะเพ่นพ่านนะครับ หรือว่าก่อนที่จะจากไปให้ตรวจดูขยะให้ดี แล้วก็นำเก็บไปทิ้งในถังขยะความหมายคืออย่างนั้นนะครับ แล้วก็ no fire ก็คือห้ามนะครับ ห้ามระวังนะครับ ห้ามหรือว่าระวังสิ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นได้นะครับนะนะ no fire นะครับ โอเคครับ ไปหน้าที่ เก้า ต่อ Read the sign again and write true or false. Read แปลอ่านนะครับ the sign สัญลักษณ์ป้ายนะครับ again อีกครั้งหนึ่ง and และ write เขียน true แปลถูกจริง or หรือ false เท็จ ให้อ่านป้ายสัญลักษณ์เหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ตอบนะครับ สัญลักษณ์ ให้ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ว่าจริงหรือเท็จ เช่นนะครับข้อที่หนึ่งบอกว่า there are some hills on the blue track. There are แปลว่ามีนะครับ ใช้กับประประประโยคที่เป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือ hills เติม s แปลว่าภูเขา มีเนินเขาภูเขา อยู่ในลู่วิ่งสีน้ำเงินหลายหลายลูก ใช่ไหม อันนี้คุณครูอภินันท์ไม่เฉลยให้นะครับ ให้ลูกไปอ่านอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ในลู่วิ่งสีแดงนี่มีอะไรบ้างลู่วิ่งสีน้ำเงินมีอะไรบ้างลู่วิ่งสีม่วงมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ให้ตอบว่าจริงหรือเท็จ The red track is easy. ลู่วิ่งสีแดงนั้นเป็นลู่วิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับ ถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็ให้นักเรียนตอบเองนะครับนะว่าถูกต้องหรือไม่ลู่วิ่งสีแดงเป็นลู่วิ่งที่ง่ายที่สุด ข้อที่สามมีเจ็ดข้อนะครับ The purple track is easier than the blue track. ก็ถามเกี่ยวกับลู่วิ่งอีกนะครับ ว่าลู่วิ่งสีน้ำเงินเออสีม่วงนะครับ purple แปลสีม่วงนะครับ นั้นนะครับเป็นลู่วิ่งที่ง่ายกว่าสีน้ำเงิน ถูกไหม สีม่วงเนี่ยง่ายกว่าสีน้ำเงินนะเราก็จะบอกว่าลู่วิ่งไหนเป็น difficult และลูกไหนลู่วิ่งไหนเป็น don't นะครับ isn't นะครับ isn't too difficult ไม่ได้ยากมากมายแล้วก็ easy ข้อสี่นะครับ Children can use the purple track. ก็คือเด็กๆนะครับสามารถใช้ลู่วิ่งสีม่วงได้ไหมนะครับ เด็กๆใช้ลู่วิ่งสีม่วงได้ไหมข้อที่ห้าครับ If you are nine, you must cycle with an adult. ถ้าคุณอายุเก้าขวบนะครับ คุณควรที่จะปั่นกับผู้ใหญ่หรือกับกับผู้ปกครองใช่หรือไม่ครับ ถ้าอายุเก้าขวบ If แปลว่าถ้าหากว่า you are nine nine ในที่นี่คืออายุนะครับนะ you คุณ must ต้อง cycle ปั่น with an adult adult แปลว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในที่นี้ไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ คือผู้ใหญ่ที่อายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้วนะครับ You can park your car at nine A M on fifteen June. คุณสามารถจอดรถนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้า ในวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน ได้หรือไม่ ตามที่วันเวลาของการเปิดทำการของลานจอดรถนะครับ ได้หรือไม่ นักเรียนไปอ่านดูอีกทีนะครับ ว่าในเดือนมิถุนายนนั้นเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ แล้วก็เฉพาะวันที่ สิบห้า ด้วยนะครับ นี่คือแปลให้นะครับนะคุณครูจะแปลให้ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะครับ The toilet are next to the pond. The toilets are next to the pond. คือห้องส้วมนะครับ หรือห้องน้ำอยู่ถัดไปจากสระน้ำใช่หรือไม่นะครับนะให้ตอบว่าถูกหรือผิด ก็จบ เจ็ด ข้อนะครับ แล้วก็จบหน้าที่ เจ็ดสิบห้า นี้คือจบ episode ที่ เจ็ดสิบห้า พอดี โอเคนะครับ ก่อนที่จะจบก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมและก็นักเรียนที่รับฟังรับชมนะครับ ในแฟนเพจของเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ ถ้าต้องการจะคอมเมนต์หรือว่าสอบถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิป หรือว่าส่งแชทสนทนามาใน Facebook นะครับของครูนันนะครับ ของอภินันท์ดำศรีใหม่ได้นะครับ ผมยินดีนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ยินดีที่จะตอบ เพราะทุกๆคอมเมนต์นั่นคือนะครับ สิ่งที่ท่านผู้ฟังนะครับ ต้องการที่จะให้คุณครูนะครับรับใช้นะครับ ก็คุณครูก็ยินดีที่จะรับใช้หรือยินดีที่จะตอบข้อซักถามเหล่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบ episode ที่ เจ็ดสิบห้า ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วติดตามต่อไปใน episode ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ